เก่งจะตาย
อร่อยแซ่บ
ตัดผมหน้าก็เหมือนหมา
แซ่บ
อร่อยปะ
แล้วก็ไม่ชัดว่ะ
อร่อยปะน้อง
วิ่ง
ฮะ
วิ่ง
พี่อะไร
พริกพริก
พริกเหรออร่อยไหมคะ
ไม่มีแล้ว
วิ่ง
ใครทำให้น้องกิน
เต้
อาจ้อยทำ
วิ่ง
นี่พี่จ้อยใส่พริกประมาณกี่เม็ด
ตอนแรกใส่พริกกระโน้นพริกข้างบน ว่ามันไม่เผ็ดในถุงอะ
วิ่ง
พริกเผ็ด
อันนั้นพริก
ตำไม่ออก
แต่งสีสัน
ตำไม่ออกก็เลยเอาออกทิ้ง แล้วก็เลยมาหยิบพริกนี้ไม่รู้กี่เม็ด
ไม่พริกนั้นไว้ทำนมจีนแบบว่า ให้สีมันสวย
มันตำไม่ออกเลยอะ
ต้องแช่น้ำ ก็ต้องแช่น้ำอันนั้น
ก็เลยมาเอาพริกนี้ใส่สัก10 เม็ดได้ปะวะ
เดี๋ยวดิ
แต่ก็ไม่เผ็ดนะกำลังดีแหละ
กินค่ะกินค่ะ เก็บค่ะ
อย่าเล่นเอา
ค่ะ ให้กินข้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เร็ว
โตญี่ปุ่นเหรอคะ โตญี่ปุ่นเหรอคะ
กินเร็วเร็วๆอ่ะ อร่อยไหม ไม่อร่อยเหรอคะหมดแล้วไม่ได้ทำไมหมดแล้วคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ค่ะดิค่ะด้วยดิอร่อยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากกัดปากตัวเองนะหืม
หัวเราะดิหัวเราะดิหัวเราะดิ
กัดปากตัวเอง
หัวเราะดิลูกหัวเราะดิหัวเราะดิ
อ่ะ